ในโลก hip hop เนี่ยมันก็มีอยู่หลักๆ คือ 1 คือแร็ปเปอร์ที่ทำเพลงเหมือนแบบเป็นแก๊งเป็นแบบ wannabe gangster กับอีกพวกนึงเลยคือเป็นแก๊งสเตอร์ที่ทำเพลง rap King Von เนี่ยก็อยู่ในอย่างที่2เนี่ยแหละ แล้วก็เขาว่ากันว่านะเป็นแร็ปเปอร์ที่คิวมากกว่าทำเพลงออกมา แล้วก็ทุกเพลงที่เขา rap ล้วนเป็นคำสารภาพของเขา
แล้วก็เป็นแร็ปเปอร์ที่โผล่มาในวงการ rap แค่ไม่กี่ปีแต่ชื่อของเขานี่ถูกพูดถึงราวกับว่าเหมือนเป็นตำนาน
คือตัวเกต้องยอมรับว่าไม่เคยฟังเพลง King Von
ใช่แต่หลังจากใช่เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เพราะเพลงอย่างเดียว
อืม
แต่เพราะว่าข่าวลือที่มีเรื่องจำนวนศพเนี่ยนับไม่ถ้วนแล้วก็ไม่มีใครกล้ายืนยันแล้วก็ไม่มีใครกล้าปฏิเสธด้วยวันนี้ครับเราจะมาเล่าเรื่องราวของเขาให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจุดจบ
แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเรานิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็ใครกินอะไรอยู่คอมเมนต์บอกหน่อย แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยฝากมาเป็น member ชาวช่องชาวป๊อปคอร์นกันเยอะๆนะจ๊ะ แล้วก็ iOS สมัครได้แล้วนะ ใครใช้ iPhone อยู่ก็กดสมัครเป็น member ชาวช่องได้แล้วนะจ๊ะ อ่ะ มาเริ่มกันเลย King Von มีนามเต็มว่า Devon Daquan Bennett นะครับ เกิดปี 94 ที่ Parkway Garden Home ที่ชิคาโกนะครับ หรือ O'Block นั่นแหละ
ใช่ไปเรารู้จักกันนะ
อืม
ก็คือเหมือนเป็นบ้านเรียกได้ว่าโครงการเอื้ออาทรนะเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนบ้านเรา
เขาว่ากันว่า O'Block เนี่ยเป็นย่านที่อันตรายที่สุด เรียกได้ว่าเป็นสมรภูมิชั้นดี เป็นที่ลองของก็ชีวิตตามสไตล์ของแรปเปอร์พ่อแม่แยกทางนะครับ พ่อไปทางด่วนแม่รก
หุยไม่ใช่คือเลิกกัน
เออ นะครับ ก็พ่อก็คือ Walker Silk Bennett เป็นตัวตึงของแก๊ง BD หรือ Black Disciple ก็เป็นแก๊งที่เขาจะเข้าไปอยู่ใน
หาบทนั่นแหละ
ก็พ่อเขาเนี่ยไม่ค่อยชอบอยู่บ้าน เขาจะชอบไปคุกมากกว่า ก็เลยไปๆกลับๆใช่
ชอบเดินทางท่องเที่ยว
แล้วก็แน่นอนก็จุดจบของพ่อเขาก็โดนเป่า
ครับเขาบอกว่าโดน46สอยโดน sniper สอยวอนเนี่ยเสียพ่อไปตั้งแต่ตอนเขาอายุ11
อืม
แล้วก็นี่คือเปรียบว่ามันเหมือนเป็นช่องว่าง
ช่องว่างในหัวใจ
ชายเด็กคนนี้โตมาแบบไม่มีพ่อเป็น role model
ทำเพลงพี่เสือธนพลเข้าเลยนะเนี่ย
แล้วก็หนำซ้ำก็คือพ่อก็เป็นโจรมีพ่อเลี้ยงก็มาเป็นอย่างร้านขายยากรุงเทพอีกเงินที่เอามาซื้อรองเท้าเสื้อผ้าสวยๆเนี่ยก็มาจากเงินที่มาจากร้านขายยาเนี่ยแหละข้อในสายตาเด็กน้อยวอนนี่ก็วิถี street นี่แม่งคือจ๊าบมาก
วิถี street มันใช่วิถี street ที่เรารู้จักวิถี street ของวอนรู้จักคือเนี่ยความรุนแรง การเปิดร้านพารา การเดินของ
ใช่นั่นแหละนี่คือสายตาเด็กชายวอนแต่เชื่อไหมว่าสมัยประถมเนี่ยวอนจริงๆแล้วเขาเนี่ยเป็นเด็กเรียนดีแต่ว่าเขาบอกว่าคือกูก็ไม่รู้ว่ากูเริ่มเกเรตอนไหน
นี่
คือตื่นมาวันหนึ่งกูก็กลายเป็นเด็กเหี้ยเลยก็คืออารมณ์เหมือนแบบพอเลิกเรียนปุ๊บเนี่ยวอนเนี่ยก็ไปสำรวจโลกโลกกว้างก็โลกที่ว่าคือโลกแห่งแก๊งนั่นแหละเรื่องแก๊งเราก็รู้อยู่นะวันๆไอ้พวกแก๊งเนี่ยก็ไม่ทำหาอะไรหรอกตะโกนเสียงดังไปบูลลี่คนน้องคนนี้แล้วก็ทำเรื่องชั่วๆแล้วก็ขายยาแก้ท้องเสีย
อืม
แล้วก็วอนเนี่ยก็เลยปรับตัวต้องพยายามปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมที่อยู่ตรงหน้าตอนนั้นน่ะ
อืมคือเขามองว่าเฮ้ยมันดูเท่มันดู cool เว้ยเรียนได้เกรดเอได้เกรดบีไม่มีใครชม
ใช่ ใช่เพราะอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบประมาณนั้นน่ะมันจะไปไหนได้อะ
อืม
แล้วก็ในช่วงนี้นี่แหละที่วอนก็ได้เจอกับ Lil Durk
โอ้โฮ
แล้วก็กลายเป็น bro กัน
เป็นพี่น้องเป็น Family กันนั่นแหละนะครับแล้วก็วอนเขาบอกว่าตัวเขาเองอะเขาไม่เคยอยากเข้าแก๊งเลยนะแต่ผมอะโดนบังคับพี่
อืม คือแก๊งมาเข้าเขาเอง
ผมโดนบังคับผมไม่อยากเข้าแต่แก๊งอะให้ผมเข้าไปการที่อยู่ที่ O'Block เนี่ยถ้าไม่เลือกข้างเนี่ย
อืม
ไม่ BD หรืออีกอันหนึ่งอะไรนะ
GD
GD ก็ต้องโดนกระทืบจากทั้งสองฝั่ง
ใช่
ฉะนั้นก็ต้องเลือก
คืออยู่แถวนั้นน่ะมันต้องเลือกสักข้างหนึ่งอะแล้วถ้าไม่เลือกมันก็โดนแกล้งโดนไถโดนบุลลีแน่นอนอะก็เลยก็ต้องเข้าแหละวะ
ก็เลยเฮ้ยแก๊งไหนดีอ๋อพ่อกูเคยอยู่ที่นี่ก็เลยเข้าตามพ่อไป
ใช่แล้วก็ O-Block อะมันก็ไอ้ BD เนี่ยมันดังมันอยู่แถวนั้นน่ะ
แล้วผลก็คือพอเข้าแก๊งเนี่ยตอนนั้นก็เริ่มโตขึ้นแล้วอายุ13เนี่ยก็เขารู้สึกว่ามันเดินไม่ปลอดภัยก็เลยพกปืนฉีดน้ำเข้าโรงเรียน
อืม อ๋อ
จากเด็กที่เคยได้เกรดเอเกรดบีคราวนี้เขาก็เริ่มเออวันนี้กูจะได้กลับบ้านไหมนะวันนี้กูจะโดนเป่าก่อนหรือจะโดนสาดก่อนหรือกูควรไปสาดเขาก่อนดีนะอะไร
คือตอนนั้นก็เหมือนแทนที่ได้โฟกัสเรื่องการเรียนก็ไม่โฟกัสการเอาตัวรอดก่อนแล้วก็แน่นอนนอนแน่ๆพอเข้าวงการ street วงการแก๊งแล้วก็สิ่งที่จะต้องตามมาแน่นอนก็คือคดีก็คือโดนจับครั้งแรกเมื่ออายุ16ก็เลยโดนส่งเข้าค่าย
อืม
ก็ถ้าเป็นเราเราก็คือเข้าค่ายลูกเสือค่ายเนตรนารีแต่วอนไม่วอนเข้าค่ายดัดสันดานก็ต้องเข้า boot camp แต่ว่าแป๊บเดียวก็ออกมาแล้ว
อืม
แล้วก็ปี 2014 อันนี้คือช่วงที่เรียกได้ว่าช่วง peak ช่วงที่บ้าที่สุดของวอนก็จาคาร่าเบนส์หรือ KI คนเนี้ยเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงนะ อยู่อีกแก๊งหนึ่งก็อยู่ Gangster Disciple
อา
ก็เป็นแก๊งฝั่งตรงข้ามของ BD เขาว่ากันว่าเธอคือมือปืนยิงในตำนานของฝั่ง GD
อ๋อเป็นตัวเก็บ
ใช่ แล้วก็ว่ากันว่าเธอเนี่ยมีส่วนร่วมในการเก็บ OD Perry ซึ่ง OD Perry เนี่ยเป็นที่มาของชื่อ O Block นี่แหละ ดังนั้น beef ระหว่าง KI กับวอนเนี่ยมันลึกซึ้งมาก มันมีเงื่อนงำ จุดเริ่ม beef ก็คือ KI เนี่ยไปทวีตล้อเพื่อนของวอนตอนที่เพื่อนของวอนโดนเก็บ
วูบไป
แล้วก็วอนทำยังไง วอนก็ถ้าเป็นคนอื่นก็คงด่ากูคงตามไปกระทืบมึงแล้วแต่ว่าวอนไม่ครับวอนไปจีบ KI เอาสิวอนไปจีบ KI วอนก็ทวิตหากูว่ากูรักมึงว่ะกูอยากได้มึงเป็นเมียจ้าเมียจ๋าเมียจ้าเมียจ๋ามาหาผัวหน่อย แล้วก็มี DM หลุดมาว่าวอนเนี่ยขอไป featuring ด้วยขอไป collab กับ KI แต่เขาบอกว่านี่มันไม่ใช่การจีบธรรมดาเขาบอกว่านี่คือการล่อลวง คือเหมือนประมาณว่าแกล้งทำเป็นรักแกล้งทำเป็นหลอกให้เขาหลง แต่ว่าเหมือนทำให้ฝั่งผู้หญิงอะแบบไม่ระวังตัว
ให้เหยื่อตายใจ
นะประมาณนั้นวันที่ 11 เมษายน 2014 14 KI โดนน้ำสาด9ขันก็เปียกเปียกนอนจมกองน้ำแดงอยู่เรียบร้อย ก็วอนก็เป็นบุคคลต้องสงสัยของตำรวจหนีไม่พ้นเขานี่แหละ แต่ว่าสุดท้ายก็รอดเพราะว่าอยู่ดีก็มีพยานมาแล้วก็พยานก็ให้การสับสนพูด
วกไปวนมา
พูด
ไม่ตรงกันบ้าง
ใช่พูด8พูด4อะไรก็ไม่รู้เรื่องแต่ว่าเขาบอกว่าหลายปีต่อมาหลังจากที่วอนเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยตำรวจก็สรุปได้ว่านี่แหละฝีมือของวอนจริงๆลึกซึ้งไหม
โอ้โฮลึกซึ้งไหมล่ะ อืมนี่มึงยังเด็กอยู่เลยนะน่ะตอนนั้นน่ะ
แต่ว่าความเหี้ยม <laughs> เขาก็ยังไม่จบวันที่ 29 พฤษภาปี 2014 นี่แหละหลังจากนั้นไม่นานก็มีเหตุสาดน้ำกันรัวๆ ที่งานปาร์ตี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ชื่อมัลคอมสตักกี้แล้วก็บาดเจ็บอีก2คน แล้วก็หลักฐานทั้งหมดเนี่ยพุ่งไปที่คน2คนหนึ่งในนั้นคือพ่อ King Von ของเรานี่เองวอนถูกตั้งข้อหาคอระฆังคนโดยเจตนา1ศพแล้วก็พยายามคอระฆังอีก2คน คือถ้าโดนตัดสินว่าผิดก็คือเกมเรียกได้ว่าตลอดชีวิตยาวๆไม่ต้องสืบเขาก็ว่ากันว่านี่คือจุดที่วอนกลายเป็น King Von คือบอกว่านี่มันคือตำนานเลยเพราะหลังจากนั้นเนี่ยเขาใช้เวลา3ปีสู้อยู่ในคุกแต่วอนเนี่ยเขาไม่ได้เข้าไปนั่งเฉยๆเขาเข้าไปเรียนด้วยไปเรียนกศนเรียกได้ว่าจบ high school ในนั้นแล้วก็เริ่มเขียนเพลงรัวๆเริ่มแต่ง rap เริ่มแต่ง rhyme ในคุกนี่แหละแล้วก็วางแผนว่ากูรอดออกไปกูจะ rap เว้ยในที่สุดก็รอดศาลตัดสินว่ายกฟ้องเพราะว่าหลักฐานไม่เพียงพออีกแล้วครับท่านมันมีเงื่อนงำไหมล่ะเพราะว่าพยานอยู่ดีก็จำอะไรไม่ได้ ก็คิดว่านะเหมือนประมาณว่าถ้ามึงพูดมึงไม่น่าจะรอด
เออไม่น่าจะมีชีวิตที่ดีต่อไป
ใช่ ก็นั่นแหละทำให้การรอดคดีซ้ำๆของวอนเนี่ยคดีแล้วคดีเล่ามันทำให้วอนรู้สึกว่ากูจะทำอะไรก็ได้แล้ว
เออมั่นใจแล้ว
กูเป็นพระเจ้าแล้วกูจะไปคอระฆังใครก็เดี๋ยวกูก็รอดไม่มีหลักฐานไม่มีพยานมายืนยัน
แล้วก็พอวอนออกมาตอนอายุ23เนี่ยเพื่อนซี้ของเขาก็คือ Lil Durk เนี่ยตอนนี้โด่งดังดั้งโด่งไปแล้ว
เป็นซุปตาไปแล้ว
ซุปตาตาหวานเลยตอนนั้น Durk ก็บอกว่าเฮ้ยกูไม่ทิ้งมึงเว้ยเพื่อน
ไม่ทิ้ง
แต่มึงอะอยู่ชิคาโกต่อไปไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้
เพราะถ้ามึงอยู่ต่อไปเนี่ยมึงก็ตายห่าอยู่ที่นั่นแน่ๆเดี๋ยวไม่มึงก็เข้าคุกไม่เขาฆ่ามึงมึงก็ไปฆ่าเขาเออมานี่เลยน้องมาอยู่แอตแลนตากับพี่แล้วเดี๋ยวกูจะทำให้มึงเป็นแร็ปเปอร์ให้ได้
วอนก็เลยส่งตั๋วรถทัวร์ไปให้
<chuckles> ค่าจากเครื่องบินแล้วก็บินไปแอตแลนตาทันทีแล้วก็โฟกัสกับการทำเพลงมากขึ้นละคราวเนี้ยปี 2018 ธันวาเนี่ยก็ปล่อย Crazy Story ออกมามันคือเพลงที่เปลี่ยนชีวิตวอน
โอ้โห
โอ้โฮโลกเขาก็แบบเฮ้ยไอ้บ้า
โลกตะลึงใน skill การ rap skill การเล่าเรื่องของเขาเพราะว่ามันเพลงเนี้ยมันไม่ใช่เพลง rap ธรรมดาไอ้นี่มันคือการเหมือนการเล่าข่าวอาชญากรรมเหมือนบันทึกเหตุการณ์ real story แบบ real time เนื้อหาคือประมาณว่ากูไปดักยิงโจทก์กูเห็นมันอยู่ตรงนั้นมันล้วงปืนขึ้นมา แล้วแม่งยิงสวนกูกูวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเออที่ประมาณที่แล้วก็แบบเหมือนเล่าแบบช็อตต่อช็อตว่ากูไปทำอะไรกับคนนี้คนนั้นมา
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคนฟังแม่งก็แบบไอ้เหี้ยมึงเล่าเรื่องจริงนี่หว่า
เออ
Grab my Glock, it been through a lot, but it still shoot like new, we at the top. Yeah, we lost a lot, but that's just how it go.
ฟังก็เหมือนแบบถ้าฟังแล้วคนมีจินตนาการสูงๆมันนึกภาพตามอุ๊ยมันสนุกว่ะ
ใช่นี่มันคือแบบเหมือนเขียนช็อตต่อช็อตอะว่ากูไปทำอะไรมามั่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คนแม่งแบบนี่มันเพลงหรือบันทึกคดีกันวะ
เออแต่ปรากฏคนฟังชอบ
ใช่นี่คือจุดขายของ King Von ก็คือการเล่าเรื่อง street ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และหลังจากนั้น Durk ก็จับเซ็นสัญญาซะ ก็เข้าสังกัด OTF Only the Family ในเวลาต่อมา แล้วก็พอได้เงินก้อนแรกเนี่ยเขาบอกว่าประมาณแสนเหรียญประมาณ3ล้านสาวอนเนี่ยก็รักบ้านเกิดก็ขับรถเอาเงินไปแจกพี่ๆน้องๆที่อยู่แถวนั้น แล้วเขาบอกว่าทำแบบนี้บ่อยด้วยนะเงินก็เอาไปแบ่งเพื่อน
คือเขาเหมือนแบบอยากให้คนในนั้นมีชีวิตที่ดี
คือคงอยากให้คนในนั้นเนี่ยแหละออกจากวงโคจรอะไรแบบนั้นสักที
แล้วก็ชีวิตมันกำลังไปได้สวยเลยคือการเป็นแร็ปเปอร์ของเขาในวงการมันเริ่มดีขึ้นมากๆแต่แล้วมันก็เกิดเหตุหลังจากนั้นไม่กี่เดือนกุมภา2018ที่แอตแลนตาวอนกับเดิร์กโดนคดีอีก
นั่นแหละไอ้ที่เราเล่าตอนที่ Durk ไปปล้นไอ้นี่ไง Witherspoon
ก็เนี่ยก็วอนกับเดิร์กก็โดนคดีอีกก็ถูกกล่าวหาว่าไปเป่า Witherspoon นั่นแหละ
เออ
แล้วก็ไปปล้นคราวนี้ก็โอ้โฮคดีนี้ไม่ใช่คดีเล็กๆทั้งปล้นทั้งพยายาม kill แต่สุดท้ายก็ประกันตัวออกมาได้ก็มาสู้คดีต่อแล้วก็หลุดคดีเฉยเลย
ใช่ก็หลุดอีกแล้ว
คราวนี้วอนก็ร่วมกับ Durk ก็ทำงานกันอย่างจริงจังทำงานเพลงกันยา 2019 ออก mixtape แรกคือ Grandson Volume 1 นะครับก็เป็น mixtape ที่เรียกได้ว่าเป็น mixtape เต็มๆ
ใช่
อันแรกของ
เป็นเอาเหมือน mixtape เปิดตัวก่อนหน้านั้นก็ออกซิงเกิลมาแล้วก็เอามารวมเป็น mixtape อันนี้ก็ติดชาร์ตบิลบอร์ดแล้วก็ถัดมาในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 ก็ออก Took Her to the O
อือฮึ
ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงฮิตที่สุดของเขาเหมือนกัน
Took her to the O, just got some top from the stripper bitch. She from Kankakee, just brought a Glock with a ruler.
แล้วก็ LeBron James mixtape ที่ 2 ในเดือนมีนาปี 2020 ก็ชื่อก็เอาไปล้อกับเลบรอนแล้วก็ชอบเลบรอน
อันนี้คือให้เกียรติในบอลนะไม่ใช่มากวนส้นตีน
จะกลายเป็นเลวอนเนี่ย
อืม
แล้วก็ตุลาคมปี 2020 ปล่อยอัลบั้มเดบิวต์เป็นสตูดิโออัลบั้มแรกของเขา ชื่อ Welcome to O Block อัลบั้มนี้เปิดตัวสัปดาห์แรกด้วยยอดขาย 25,000 ก๊อปปี้นะ เขาเนี่ยกำลังจะกลายเป็นซุปตาร์เลย แต่ King Von ก็ไม่ได้มีโอกาส
ได้เห็นว่าตัวเองประสบความสำเร็จยังไงเพราะว่าก็ไปก่อนแล้วนะแล้วก็อ่ะขอ3เพลงที่ชอบที่สุดของ King Von คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับขอคอมเมนต์ละ3เพลงนะครับแล้วก็ดูถึงตอนนี้ยังไม่กดไลค์กดแชร์ก็กดให้พวกเราหน่อยนะจ๊ะแล้วก็นั่นแหละครับอย่างที่เราบอกว่า King Von เนี่ยเขาก็ไม่ทันได้เห็นความสำเร็จของตัวเองเพลงเพิ่งออกไปแล้วว่าเพิ่งออกไปเอง
ใช่
แล้ว6พฤศจิกายนที่แอตแลนตา King Von ก็ได้จากพวกเราไป
ใช่คือจริงๆเราเล่าไปเมื่อของ Lil Durk เราก็เล่าไปแล้วใช่ไหมเรื่องของ King Von แต่อันเนี้ยมันเป็นไทม์ไลน์จากคำบอกเล่าของผู้จัดการเขาก็คือคืนวันสุดท้ายของเขาก็คือคืนวันที่ 6 พฤศจิกายน
อือฮึ
2020 แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะก็คือคืนวันที่ 5 จริง ๆ แล้วมันคาบเกี่ยวกัน
คืนวันที่ 5 เช้าวันที่ 6
ประมาณนั้น คือวันที่ 5 เนี่ยวอนมีปาร์ตี้ฉลองปล่อยอัลบั้มนี่แหละ ก็ทุกอย่างก็ราบรื่นปาร์ตี้เฮฮาหลังปาร์ตี้ก็มี plan ว่าจะกลับโรงแรม นอนและเหนื่อย แต่วอนอยู่ดีก็เปลี่ยนใจเว้ย มีแบบ
อะไรดลใจสักอย่าง
นั่นดิ ไปคลับต่อไปปาร์ตี้ต่อ
เออ
ก็ไปถึงหน้าคลับโมนาโค Hookah Lounge วอนก็นั่งอยู่ในรถ ก็รถกันกระสุนซะด้วย ก็นั่งอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ผู้จัดการเขาบอกว่าคืนนั้นนะวอนดูแปลกๆเหมือนมันมีสายอะไรบางอย่าง เพื่อนคนหนึ่งอยู่ดีก็เดินมาบอกวอนบอกว่า เฮ้ยเฮียคอนโดรอนโดอยู่ในนั้นว่ะ มันมาด้วยว่ะ ที่สำคัญคือไม่มาแบบไม่มีพวกด้วย
คนเดียว
คือมาแบบไม่มีการ์ดมาประมาณนั้น พอวอนได้ยินแค่นั้นแหละ เปิดประตูปรี่เข้าไปเลย ไปบวกไปเปิดรอนโดซะ
เออ คือยังไม่ได้เข้าผับตั้งแต่แรกนะ
เออ พอได้ยินปุ๊บบวกใส่ปุ๊บทุกคนก็งงไม่มีใครตั้งตัว ทันใดนั้นลิวทิมเพื่อนรอนโดเนี่ยก็โผล่มาจากข้างหลัง คว้าขึ้นมาขันสาดไปสองขันปุ้งปุ้งขันหนึ่งเข้าที่ลำตัว ขันหนึ่งเข้าที่ขาตำรวจที่อยู่แถวนั้นก็สาดน้ำมั่วซั่วเหมือนกัน
เออ ก็สาดไปมั่วเหมือนกัน
มั่วเหมือนกันโดนเปียกกันไปหมด ผู้จัดการวอนก็โดนด้วยเปียกเข้าไปด้วย ทีมงานก็รีบหามวอน ตอนนั้นน่ะยังมีสติอยู่ยังรู้ตัวอยู่ขึ้นรถวอนยังบอกเพื่อนบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรกูไม่เป็นไรเว้ยกูโอเค แต่สุดท้ายวอนก็ไม่รอดก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในระหว่างการผ่าตัดด้วยวัยเพียงแค่ 26 ปี หลังจากนั้นลูทิมก็โดนจับข้อหาฆอระฆัง King Von
อือฮึ
ทีมทนายของรอนโดแล้วก็ดูทิมก็สู้ด้วยกฎหมาย Stand Your Ground ก็เหมือนประมาณว่าถ้ารู้สึกว่าชีวิตอยู่ในอันตรายเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัว
เออ
ก็ประมาณว่าอ่ะยิงได้อ่ะ
ก็เขาก็ให้ทนายฝั่งทีมก็บอกว่ามันเป็นการป้องกันตัว
อืม
เพราะว่าวอนอะเข้ามาทำร้ายงั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวไม่ใช่เหรอแล้วก็เลยรอดไป
แต่ว่าหลังจากวอนเสียไปแล้วเนี่ยอัลบั้ม Welcome to O Block ก็ยอดขายพุ่งกระฉูดแล้วก็กลับขึ้นมาอยู่อันดับ 5 บนบิลบอร์ดซะด้วย แล้วก็ผู้จัดการวอนก็ออกมาปัดข่าวลือที่ตอนนั้นมีข่าวต่างๆ นานาเลยว่ามีเรื่องแย่งผู้หญิงกับ NBA ยังบอยด้วย จริงๆ ผู้จัดการเขาบอกว่าไม่ได้มีเรื่องผู้หญิงเลย
เออ คืออาจจะเป็นแค่แบบกวนส้นตีนกันไปมา แต่มันไม่มีเรื่องจริง เขาบอกว่า King Von เนี่ยเขาก็มีแผนที่อยากจะกลับไปสร้างไปพัฒนาบ้านเกิด O'Block ของเขา เขาอยากไปทำ Day Care อยู่ที่นั่น เขาอยากไปทำอะไรให้สังคมที่นั่นมันดีขึ้น แล้วก็มีแผนที่จะเซ็นสัญญาจากเพื่อนๆที่อยู่ในนั้นน่ะมาปั้นมาเข้าค่ายเพื่อที่จะแบบเออออกจากวังวนนั้น เขาก็เห็นแล้วว่าเออวังวนตรงนั้นมันไม่ดีมันมาอยู่กับกูเถอะเดี๋ยวกูดูแลมึงเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ทันได้ทำสื่อหลายสื่อก็ชอบมองว่าวอนน่ะมันมีแต่ความเป็นปีศาจความฆาตกรความเป็นแก๊งสเตอร์อยู่นั้นแต่จริงๆแล้วอะผู้จัดการเขาเลยบอกว่าเฮ้ยมันสื่อเล่น
ใช่
King Von ในแง่เดียวเกินไปนะ
อาจจะเป็นสื่อมันปั่น
และจนเยอะเกินไป สุดท้าย King Von ก็จบชีวิตด้วยวิถีเดียวที่เขาสร้างชื่อขึ้นมา นักเล่าเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องเล่าซะเอง
สุดท้ายก็ King Von ก็กลายเป็นเรื่องที่ถูกฝั่งตรงข้ามเล่า
ใช่ แล้วก็เรื่องราวของ King Von เนี่ยมันซับซ้อนมีทั้งดีทั้งร้ายมีทั้งมืดมนแต่ที่แน่ๆเขาคือผลผลิตของสภาพแวดล้อมที่แท้จริง แล้วก็เขาก็กลายเป็นตำนานไม่ใช่แค่ในฐานะแร็ปเปอร์แต่ในฐานะเรื่องจริงที่โหดร้ายที่สุดเรื่องหนึ่งของวงการ hip hop
นี่นะครับคือเรื่องจริงของ King Von เราก็จัดให้แล้วนะครับ ก็ใครชอบมากๆก็สามารถ Super Thanks ให้พวกเราได้นะจ๊ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับฝากมาเป็น member ชาวป๊อปคอร์นกันเยอะๆนะครับ แล้วก็คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้ ชอบเพลงไหนของ King Von ขอคอมเมนต์ละ3เพลงนะจ๊ะ แล้วก็อยากให้เราทำเรื่องไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็ ถ้าชอบมากๆก็ฝากแชร์ให้ด้วยนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอบคุณชาว member ทุกคนนะครับ คน O3 ชิตุจริง คุณบลูไวคุณปอนคานุมาน
ปอนคานุมานนี่มาใหม่
ใช่ ปอนคานุมานนี่มาใหม่ แล้วก็คุณสวรัยทัศสายโทรโบ อุชินะลุยสเตล เวสต์ทาวสโตบิวระ WNCH บอนนี่ ดานี่เฟลเซเลบกาย มิสมินิมินิมิ คุณเจชานนท์ คุณก้า คุณอัศคารแล้วก็คุณบุดดี้เดฟนะครับ กราบขอบคุณมาณที่นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ และเจอกันจ้ะ บ๊ายบาย